สวัสดีครับ วันนี้ก็วันนี้มาพบกับ STYLE GAMER นะครับ ผมก็เป็นนัก cast เกมคนใหม่นะครับก็ ผมก็ขอฝาก ให้กดติดตามกันเยอะๆนะครับ กด sub ตะไคร้กันเยอะๆนะครับ ก็ เขียนข้อความฝากไว้ใต้ลิงก์แล้วผมใต้ลิงก์ไว้นะเดี๋ยวผมจะตอบกลับ เขียน จะว่าให้ผมจะ cast เกมอะไรอะไรประมาณนี้ ที่ผมคิด เกมผมจะ cast ก็คือ Slither นะครับ ก็ เออไม่โอ้ ผมจะตัดผมจะ cast เกมเป็น part ต่อต่อ part นะครับ แล้วก็ อืม ก็ถ้าผมหลังจาก cast เสร็จผมก็จะเอา ข้อความที่แฟนๆที่ติดตามผมดูว่าเขาให้เล่นเกมอะไร cast เกมอะไร ผมก็จะเอามาดู แล้วก็ไปรุ่นไปเปิดดูว่าเอ้ยเกมนี้มันสนุกไหมประมาณนี้ ผมจะโหลดมาเล่นให้แฟนๆดูกันนะครับ ก็ ไม่อยากฝากอะไรมากก็ ตามมากด subscribe กันเยอะๆครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ